สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคยนะคะพี่ใจก็จะมาสรุปหวยลาวพัฒนาให้นะคะก่อนเราจะไปต่อของวันที่22กันเนาะนี่ก็มาสรุปของวันที่19ก่อนนะคะ วันที่19ผลที่ออก6 4 6 3 4 5เนาะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่4กับ7แล้วก็เจาะให้4 5เข้าบนนะคะพี่น้องเข้า2ตัวบนเนาะ เข้า2ตัวบนนะคะ สำหรับฝั่งพี่น้องสปป.ลาวก็ ถ้าใครมาจับเอาก็ได้นะคะตัวกลับเนาะ4664นะคะแล้วก็ ฝั่งเราฝั่งไทยก็จะเป็น45นะคะ2ตัวบนเนาะ2ตัวล่างก็จะเป็น63นะคะ ใช้เลข4ตัวเนาะฝั่งไทยใช้เลข4ตัวนะคะพี่น้องของฝั่งพี่น้องสปป.ลาวใช้เลขหน้า2ตัวของ6ตัวนะคะเป็นเลข ล่างนะคะพี่น้องก็ยินดีกับพี่น้อง FC นะคำมาหยิบมารูดนะคะ เราก็ไปดูของวันที่22กันเลยไปต่อวันที่22นะคะพี่น้องก่อนจะไปรับชมก็มาฟังคำเตือนก่อนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า28ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับวันนี้พี่ใจของพี่ใจให้เด่นอยู่ที่2กับ3วิ่งรูดนะคะพี่น้อง2ตัวก็เจาะให้นะคะ ไปกลับนะไปกลับนะพี่น้องจ๋า ไปกลับด้วยนะคะ แล้วก็3ตัวพี่ใจก็วางไว้ให้เนาะมีแต่เฉียดนะพี่น้อง3ตัวก็มีแต่เฉียดไปเฉียดมาเนาะไม่ตรงสักที หวยหุ้นก็เหมือนกันหวยหุ้นก็มีแต่เฉียดไปเฉียดมาเนาะ นะคะก็ลองดูนะคะพี่น้องจ๋าลองดูเนาะ หวยมีเข้ามีหลุดนะพี่น้องก่อนนำไปใช้ก็พิจารณาดูก่อนว่า มันถูกใจเราไหมชอบไหมนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าตัวเลขมันก็มีเยอะเนาะมีหลายท่านนะคะที่ แอดมินหลายท่านที่ลงให้ก็มีเยอะแยะนะคะพี่น้องก็ไปเปรียบเทียบดูนะคะพี่น้องจ๋าเผื่อ จะมีโชคมีลาภนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะก่อนออกไปก็ขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะคะโชคดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ